สุดสวยคะ วันนี้วันเกิดของใครลูก วันนี้วันเกิดของสุดสวยคนไหนคะลูก <laughs> วันเกิดของสุดสวยมอมแมมลูกสาวของป๊าป๊านี่เอง <laughs> Happy Birthday นะลูกนะ สุดสวยน้อยของป๊าป๊า <laughs> ในโลกนี้ไม่มีใครสวยเท่าหนูแล้วในสายตาป๊าป๊า รักลูกนะคะ รู้ไหมลูก รักลูกนะลูกนะ สุขสันต์วันเกิดนะคะลูก Happy Birthday นะคะลูก สุขภาพดีๆ อายุยืนๆ อยู่กับป๊าป๊าไปนานๆนะคะ ได้เลยเหรอลูก รักลูกนะคะ รักลูกนะ